เมื่อวานพี่ให้ทำกิจกรรมถามคำถามโดยไม่ต้องการคำตอบค่ะ ก็รู้สึกชอบนะคะ มันเหมือนกับแบบเราสามารถถามเพื่อนที่แบบเราอยากจะถามได้เลยโดยไม่ต้องคิดว่าเขาจะตอบไหมหรือว่าเขาจะคิดยังไงกับคำถามของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกมันก็ทำให้เรากล้ามากขึ้นด้วยที่จะแบบจะลองถามเขาดูแบบคือเราคาใจอยู่ก็ลองถามเขาสักหน่อยอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ผิดหรือไม่มีใครว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็สบายใจด้วยค่ะเหมือนแบบ ก็เหมือนได้ถามออกไปแล้วหรือแบบเขาคิดยังไงก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นพี่เขาก็ให้เหมือนเปิดโอกาสคุยกันนะคะ เหมือนได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะ คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายแล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้คุยกันแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกันอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะแต่ก็แบบ ก็รู้สึกว่ามันสนิทกันมากขึ้นแล้วก็แบบสามารถคุยได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ผูกพันเหมือนกันเพราะว่าอย่างหนูมาตัวคนเดียวอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนมามีเพื่อนอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยคือได้เพื่อนใหม่ก็แบบคือทุกคนก็แบบ เหมือนเริ่มต้นกันใหม่อะค่ะเหมือนแบบเราได้มารู้จักกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบแล้วก็รู้สึกผูกพันกับพี่ๆที่แบบดูแลใส่ใจอย่างดีเลย
แล้วก็ค่ายเนี้ยก็จะเป็นแบบค่ายที่ทำให้เราได้สังเกตตัวเองอะค่ะ
ได้รับรู้ว่าตัวตนของตัวเองเป็นยังไง แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นไหม หรือว่าได้ช่วยคิดช่วยทำอะไรยังไงบ้าง
พี่ๆเขาพยายามทำให้เราสนุกมากครับ
เพื่อนๆก็น่ารักพี่ก็ดูแล take care แล้วก็แบบเป็นห่วงเป็นใยเราตลอดทั้งค่ายเลย
กิจกรรมต่างที่พี่เขาจัดให้ครับ มันทำให้เรามีความสามัคคีมีความคิดสร้างสรรค์
ได้ทำกิจกรรมที่แบบเหมือนแบบเวลาเราอยู่บ้านเราก็จะไม่ได้ทำกิจกรรมพวกนี้แล้วมันก็สนุกได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็มันแปลกก็ทำให้แบบเราตื่นเต้นไปด้วย
มันก็คงไม่มีค่ายที่ไหนที่แบบจัดแล้วก็ให้เราแบบค้นหาตัวเองส่วนมากก็แบบค่ายจิตอาสาค่ายเพื่อส่วนรวมไปปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็แบบค่ายนี้ก็หาได้ยากมากๆแบบค้นหาตัวเองอะไรอย่างนี้ก็แบบก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ได้รู้จักการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ทำงานกลุ่มได้อะไร
ค่ายอื่นๆก็จะเป็นแบบธรรมดาทั่วไปครับที่ว่าให้แสดงความสามัคคีโดยการแบบลงโทษมั่งอะไรอย่างอื่นบ้างครับแต่ค่ายนี้คือ ให้ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆครับแสดงความเป็นตัวเรามาทีละนิด แล้วก็สนิทกันเองครับ
มันไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้มันแบบดูมีคุณค่ามากกว่าถึงจะได้ไม่ต้องมานั่งวิ่งต้องมานั่งแบบไปโดนพี่สตาฟว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันได้ผลดีกว่าการที่เราจะมาโดนดุด่าหรือทำโทษอะไร
รู้สึกดีมากครับไม่แบบว่าค่ายนี้ไม่อึดอัดแล้วก็ เป็นกันเองเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ
ประทับใจมิตรภาพของเพื่อนๆกับพี่ๆค่ะแล้วก็ที่ได้คือได้รับความรู้
ได้เรียนรู้การกล้าแสดงออกการกล้าที่จะถามการกล้าที่จะพูดขึ้นมาเนี้ยค่ะซึ่งก็แบบเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆจากที่ไหน